สวัสดีครับ ในตอนนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการแสดงไฟล์วิดีโอภายใต้ AR Camera กันนะครับสำหรับไฟล์วิดีโอนั้นเราก็ใช้ไฟล์วิดีโอปกตินะครับ ก็เป็นไฟล์วิดีโอประเภท เอ็ม พี โฟร์ นะครับ ซึ่งผมก็ได้จัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่เราได้ไฟล์วิดีโอมาให้ทำการลากไฟล์วิดีโอไปใส่ไว้ในส่วนของโฟลเดอร์ Asset อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ เราก็จะทำการสร้างในส่วนของ Image Target ของ AR Camera นะครับ ถ้ายังจำกันได้นะครับ ก่อนหน้านี้เราได้สร้าง Image Target สำหรับแสดงตัวละครขึ้นมา ชื่อว่า คิว อาร์ หนึ่ง เดี๋ยวเราจะทำการสร้างอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับใช้ในการแสดงวิดีโอ ก็ไปที่เมนู Game Object เลือก Vuforia Engine เลือก Image Target ก็จะได้ Image Target ขึ้นมานะครับ ให้ทำการเปลี่ยนชื่อเป็น คิว อาร์ สอง ให้ไปที่ในส่วนของ Inspector ในส่วนของ Type ให้เปลี่ยนเป็น From Database จากนั้นในส่วนของ Database ก็เลือก Database AR Model แล้วก็ในส่วนของ Image Target ก็ให้เลือกเป็น คิว อาร์ สอง นะครับ เราก็จะใช้ภาพที่เป็น คิว อาร์ อีกตัวหนึ่งในการแสดงผล ต่อมาเดี๋ยวเราจะทำการสร้าง Canvas เพื่อใช้ในการแสดงไฟล์วิดีโอนะครับ แล้วใน Canvas นั้นก็จะมีปุ่มควบคุมการเล่นและก็การหยุดของวิดีโอ ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องทำการปิดในส่วนของ Canvas ที่เป็นตัวละครก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวเวลาเราทำมันจะซ้อนกัน ผมก็ทำการปิดในส่วนของ Inspector นะครับ Canvas ก็จะหายไป ในส่วนของ Unity Chan ตัวนี้ตัวละครก็ปิดด้วยนะครับ ก็คือปิดสอง สองตัวนะครับ ให้มาทำการสร้าง Image Target ตัวที่เป็น คิว อาร์ สอง โดยการสร้าง Canvas เดี๋ยวเราจะสร้าง Canvas ไว้ก่อน ก็คือไปที่ Game Object จากนั้นเลือก ยู ไอ เลือก Canvas ในส่วนของ Canvas ให้ไปที่ Inspector ตรง Render Mode ให้เปลี่ยนเป็น Screen Space Camera จากนั้นให้ทำการลาก AR Camera มาใส่ไว้ในส่วนของ Render Camera ทำการสร้าง Panel เพื่อทำการแสดงปุ่ม ไปที่เมนู Game Object เลือก ยู ไอ เลือก Panel กำหนดขนาดโดยไปคลิกที่ Rect ทู ย่อขนาดตามต้องการ ในส่วนของ On Curve Preset กำหนดเป็น Top Left ทำการสร้าง Game Object ที่เป็น ยู ไอ Button เปลี่ยนชื่อเป็น บี ที เอ็น Play ในส่วนของ Text ก็เปลี่ยนเป็น Play จากนั้นก็ไปคลิกที่ Button Play แล้วก็ย้ายไปใส่ไว้ใน Panel แล้วก็กำหนดขนาดตามต้องการ ให้ทำการสร้างอีกปุ่มหนึ่งนะครับ ก็ไปคลิกเมาส์ปุ่มขวาที่ บี ที เอ็น Play ก็เลือก Duplicate ตั้งชื่อเป็น บี ที เอ็น Stop ในส่วนของ Text ก็เปลี่ยนเป็น Stop จากนั้นก็ย้ายตำแหน่งลงมานะครับ ก็ได้ปุ่ม สอง ปุ่มเรียบร้อยนะครับ ปุ่มเหล่านี้อยู่ด้านนอก Panel ก็ให้เลือกทั้งหมดแล้วก็ย้ายเข้าไปไว้ใน Panel นะครับ ก็คือเป็นสมาชิกของของกล่องนี้ ในส่วนของตัว text ก็ย้ายเข้าไปใน button นะครับ จากนั้นนะครับปุ่มพวกนี้นะครับทั้งสองอันให้ไปกำหนด Anchor Preset เป็น Top Left ต่อมาเราจะมาทำการสร้างฉากที่ใช้ในการแสดงวิดีโอ ไปที่ ยู ไอ เลือก Raw Image จากนั้นก็กำหนดขนาดตามต้องการ เลือกในส่วนของ Anchor Preset เป็น Middle Right ที่ Inspector นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเพิ่ม Component ไปคลิกที่ปุ่ม Add Component ของตัว Raw Image ให้ทำการเพิ่มในส่วนของวิดีโอเลือก Video Player ต่อมานะครับให้ดูในส่วนของ Play on Awake อันนี้หมายถึงว่าถ้าเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับวิดีโอที่อยู่ในภายใต้วิดีโอคลิปเนี่ยก็จะเล่นโดยอัตโนมัติ ดังนั้นเนี่ยเราจะไม่ให้เล่นนะครับ เดี๋ยวเราจะควบคุมโดยการใช้ปุ่ม play แล้วก็ปุ่ม stop ดังนั้นก็เอาออกนะครับ ในส่วนต่อมาเดี๋ยวเราจะมาทำการสร้าง texture ที่ใช้ในการแสดงผล คลิกมาปุ่มขวานะครับ เลือก create เลือก render texture กำหนดชื่อเป็น video texture ให้ไปคลิกที่ raw image ในส่วนของ video player เราก็จะเห็น target texture ก็ให้ทำการลาก video texture ไปใส่ไว้ในส่วนของ target texture นะครับ เราก็จะได้ video texture มาอยู่ในส่วนนี้เรียบร้อย ต่อมาในส่วนของ raw image ก็จะมี texture ก็ให้ลาก texture นี้ไปใส่นะครับ คือใส่ ก็จะได้เรียบร้อยนะครับ ให้ทำการลากไฟล์วิดีโอที่เราต้องการจะแสดงไปใส่ไว้ในวิดีโอคลิปตัวนี้ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ เราก็สามารถแสดงผลไฟล์วิดีโอได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองทดสอบกันก่อนนะครับ ก็ก่อนอื่นก็เดี๋ยวไปเปิดในส่วนของ Play on Awake ก่อน เพื่อทดสอบดูว่าไฟล์วิดีโอนี้ทำงานหรือเปล่า ตอนนี้ไฟล์วิดีโอจะทำงานแล้วเรียบร้อยนะครับ
สวัสดีครับสำหรับในโปรเจกต์นี้นะครับ เราก็จะมาเรียนรู้วิธีการสร้างห้องและก็
ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับการแสดงวิดีโอ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าตอนนี้การแสดงผลวิดีโอเนี่ยมันยังตรึงอยู่ เนื่องจากว่า Canvas ไม่ได้อยู่ภายใต้ คิว อาร์ สอง ตัวนี้ก็ต้องย้ายตัว Canvas นี้ไปไว้ใน คิว อาร์ สอง เดี๋ยวเราจะมาทำการสร้างคำสั่งควบคุมปุ่ม ให้ทำการคลิกเมาส์ปุ่มขวา เลือก Create เลือก C Sharp Script ตั้งชื่อไฟล์ Video Script จากนั้นก็ดับเบิลคลิกเข้าไปเขียนคำสั่ง ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับทำการเซฟ กลับไปที่ Unity หลังจากที่เราได้ทำการสร้างโปรแกรมเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมย้าย คิว อาร์ นะครับไปไว้ในส่วนของ AR Camera ก่อนก็คือให้อยู่ภายใต้ AR Camera ให้อยู่ภายใต้ AR Camera ตัวเดียวกับ คิว อาร์ หนึ่ง ตอนนี้ก็ได้ คิว อาร์ หนึ่ง กับ คิว อาร์ สอง เรียบร้อย ต่อมาเดี๋ยวจะทำการสร้าง Game Object ว่างๆขึ้นมา หนึ่ง ตัวนะครับ แล้วตั้งชื่อเป็น Video Controller จะเอาไว้ใส่ไฟล์ที่เราเขียนขึ้นมาเป็น Video Script ก็ให้ลาก Video Script ไปใส่ไว้ใน Video Controller เราจะเห็นตัววิดีโอตัวนี้ที่ยังไม่มีไฟล์นะครับ ก็ไปในส่วนของ คิว อาร์ สอง Canvas ในส่วนของ Raw Image ให้ทำการลาก Raw Image มาใส่ไว้ในส่วนของวิดีโอ จากนั้นไปในส่วนของปุ่ม Play กับปุ่ม Stop นำคำสั่งจาก Video Controller เนี่ยมาเป็นตัวควบคุม ไปในส่วนของตัวปุ่ม Button จะเห็น On Click ให้คลิกเครื่องหมายบวก จากนั้นลาก Video Controller มาใส่ไว้ ในส่วนของ No Function ก็เลือก Video Script แล้วก็เลือก Play ต่อมาในส่วนของปุ่ม Stop ให้คลิกเครื่องหมายบวกที่ On Click ลากไฟล์ Video Controller เข้าไป ในส่วนของ No Function เลือก Video Script ตัวนี้ก็จะมี Method ที่เราสร้างขึ้นเป็น Pause กับเป็น Stop สองตัวนี้ต่างกันตรงที่ว่าถ้าเป็น Pause หยุดณจุดใด เมื่อเรากดปุ่ม Play ก็จะเล่นต่อ แต่ถ้าเป็น Stop หยุดณจุดใดก็ไม่สนนะครับ ถ้ากดปุ่ม Play ก็จะเริ่มเล่นใหม่ ผมจะใช้ปุ่ม Pause แทนนะครับ ก็ทำการ Save ทำการทดสอบ ก็ทำการ Play
สวัสดีครับสำหรับในโปรเจกต์นี้นะครับเราก็จะมาเรียนรู้วิธีการสร้างห้องและก็ตกแต่งภายในนะ
ตอนนี้วิดีโอก็จะออกมานะครับ ที่ออกมาเพราะว่า จะมี on awake ตอนแรกเรากำหนดให้ไม่มีแล้วเราก็ไปเปลี่ยนเป็นมีเดี๋ยวไปดูในส่วนของ raw image นะครับ ในส่วนของ video player เดี๋ยวผมจะเอา on awake ออกก่อน แล้วก็กำหนดขนาดของไฟล์วิดีโอใหม่นะครับ เอาให้ใหญ่ขึ้นกว่าเดิม อันนี้เขาก็จะคำนวณอัตราส่วนโดยอัตโนมัติ ก็อยู่ที่ว่าเราจะใช้ขนาดเท่าไหร่นะ เกินมาก็ไม่เป็นไรนะครับ ในส่วนนี้โอเค ก็ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็ทำการเซฟอีกครั้งหนึ่ง คลิกที่เมนูไฟล์แล้วก็เลือกเซฟ เดี๋ยวเราจะมาทำการทดสอบนะครับ ก็โดยการไปกดที่ปุ่ม play จากนั้นนะครับลองคลิกที่ปุ่ม play
สวัสดีครับสำหรับในโปรเจกต์นี้ครับเราก็จะมาเรียนรู้วิธีการสร้างห้องและก็ตกแต่งภายในนะครับ
เราก็จะเห็นวิดีโอ ทำงาน เมื่อเรากด stop วิดีโอก็จะหยุด เมื่อกด play ใหม่ครั้งหนึ่ง
ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวให้ทำการสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่จากนั้นเลือกในส่วนของ
วิดีโอก็จะเล่นต่อนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างการใช้งาน
ทรี ดี
ในส่วนของวิดีโอนี้เราก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการแสดงผลปฏิสัมพันธ์กับผู้ชมได้เลยนะครับ เราสามารถที่จะนำวิดีโอไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเกษตรการขนส่ง การศึกษาเอามาใช้งานได้หมดเลย เพื่อให้เกิดความตื่นตาตื่นใจในการรับชมนะครับสำหรับในตอนนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ